ใช้เวทีชีวิตพิสูจน์ตัวเอง ตอนที่ 1 จากความยากจนสู่เวทีโลก สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการไม่เก่งแต่เริ่มแล้ว ตอนที่ 53 วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ผู้ที่เปลี่ยนจากเด็กสาวยากจนในชนบทของมิสซิสซิปปีให้กลายเป็นราชินีสื่อ และเศรษฐีนีหญิงที่สร้างตัวเองขึ้นมาได้ นั่นคือ Oprah Winfrey เรื่องราวของ Oprah ไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จในแวดวงสื่อเท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวของการที่คนหนึ่งใช้ความยากลำบากในชีวิตเป็นแรงผลักดัน ใช้เวทีที่ได้รับเป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับโลก และที่สำคัญที่สุดคือ การพิสูจน์ว่าไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และชีวิตของคนอื่น ๆ ได้ Oprah เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 1954 ในครอบครัวที่ยากจนมากในเมืองเล็ก ๆ ของมิสซิสซิปปี แม่ของเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยววัยเพียง 18 ปี พ่อของเธอไม่ได้อยู่เลี้ยงดู ชีวิตในช่วงแรกของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก ความไม่มั่นคง และที่เลวร้ายกว่านั้นคือการถูกล่วงละเมิด ในวัยเด็ก Oprah ถูกส่งไปอยู่กับคุณยายที่เลี้ยงสุกรและไก่ในฟาร์มเล็กๆ คุณยายของเธอเป็นคนเข้มงวดและใจดี แม้ว่าชีวิตจะยากลำบาก แต่คุณยายได้สอนให้ Oprah อ่านหนังสือ สอนให้เธอไปโบสถ์และสอนให้เธอเชื่อในพระเจ้า สิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานที่สำคัญในชีวิตของเธอ เมื่ออายุได้ 6 ขวบ Oprah ถูกส่งกลับไปหาแม่ที่ย้ายไปอยู่ในมิลวอกกี้ ชีวิตในเมืองใหญ่ไม่ได้ดีขึ้นสำหรับเธอ ในทางตรงกันข้ามมันแย่ลงไปอีก เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยญาติผู้ชายหลายคน เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เธอกลายเป็นเด็กที่มีปัญหา ชอบโกหก ขโมยของ และมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ในวัย 14 ปี Oprah ตั้งครรภ์และคลอดลูกก่อนกำหนด แต่เด็กเสียชีวิตไม่กี่วันหลังคลอด เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอ แม่ของเธอตัดสินใจส่งเธอไปอยู่กับพ่อบุญธรรมในแนชวิลล์ เทนเนสซี เวอร์นอน Winfrey พ่อบุญธรรมของ Oprah เป็นช่างตัดผมและเป็นสมาชิกสภาเมือง เขาเป็นคนเข้มงวดแต่รัก เขาเชื่อในความสำคัญของการศึกษาและการมีวินัย เขาบังคับให้ Oprah อ่านหนังสือสัปดาห์ละ 5 เล่มและเขียนรายงาน เขาไม่ยอมให้เธอดูโทรทัศน์หากไม่ทำการบ้านเสร็จ ในตอนแรก Oprah ไม่ชอบกฎเกณฑ์เหล่านี้ แต่เธอค่อยๆเข้าใจว่าพ่อบุญธรรมของเธอพยายามช่วยเธอ การอ่านหนังสือทำให้เธอได้เรียนรู้โลกใหม่ ได้พบกับตัวละครที่แข็งแกร่ง และที่สำคัญที่สุดคือได้เรียนรู้ว่าเธอมีความสามารถทางด้านภาษา Oprah เริ่มมีผลการเรียนดีขึ้น เธอเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน โดยเฉพาะการแข่งขันพูดและการแสดง เธอค้นพบว่าเธอมีพรสวรรค์ในการสื่อสาร เธอสามารถพูดต่อหน้าผู้คนได้อย่างมั่นใจ และสร้างการเชื่อมโยงกับผู้ฟัง ในวัย 17 ปี Oprah ได้รับโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต เธอได้ทำงานพาร์ทไทม์ในสถานีวิทยุท้องถิ่น เธอเริ่มจากการอ่านข่าว แต่ทักษะการสื่อสารที่โดดเด่นของเธอทำให้ผู้จัดรายการสังเกตเห็น ไม่นานเธอก็ได้เป็นผู้ดำเนินรายการของตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางในวงการสื่อของ Oprah แต่เส้นทางไม่ได้ราบรื่นเลย เธอเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติ การเหยียดเพศ และการมองข้ามเพราะเธอเป็นผู้หญิงผิวดำจากครอบครัวยากจน หลายคนไม่เชื่อว่าเธอจะประสบความสำเร็จในวงการที่ครอบงำโดยผู้ชายผิวขาว แต่ Oprah ไม่ยอมแพ้ เธอมองเวทีทุกเวทีที่เธอได้รับ เป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่แค่ให้คนอื่น แต่ให้ตัวเธอเองด้วย เธอต้องการพิสูจน์ว่าเธอสามารถเอาชนะข้อจำกัดทั้งหลายที่ชีวิตวางไว้ให้เธอได้ หลังจากจบมัธยมปลาย Oprah ได้รับทุนการศึกษาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเทนเนสซีสเตท แต่เมื่ออายุ 19 ปี เธอได้รับข้อเสนอให้ไปทำงานเป็นผู้ดำเนินข่าวในสถานีโทรทัศน์ในแนชวิลล์ นี่เป็นการตัดสินใจที่ยาก เพราะเธอต้องเลือกระหว่างการศึกษาและการทำงาน เธอเลือกที่จะทำงาน และการตัดสินใจนี้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอกลายเป็นผู้ประกาศข่าวผู้หญิงผิวดำในแนชวิลล์ การได้อยู่บนหน้าจอโทรทัศน์ทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าเธอมีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงกับผู้ชมทางกล้อง จากแนชวิลล์เธอย้ายไปทำงานในบอลติมอร์ แต่ที่นั่นเธอประสบปัญหา ผู้จัดรายการคิดว่าเธอใกล้ชิดกับผู้ชมมากเกินไป เธอไม่เหมาะกับการเป็นผู้ประกาศข่าวที่ต้องดูเป็นกลางและเย็นชา พวกเขาพยายามเปลี่ยนเธอ ให้เธอไปดัดผม ให้เธอปรับวิธีการพูด แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอสูญเสียความเป็นธรรมชาติที่เป็นจุดแข็งของเธอ ในระหว่างที่อยู่ในบอลติมอร์ Oprah เกือบจะถูกไล่ออกหลายครั้ง หัวหน้าบอกว่าเธอไม่เหมาะกับออกอากาศ เธออ่อนไหวเกินไป ร้องไห้ง่ายเกินไป และไม่มีความเป็นมืออาชีพ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพของเธอ เธอเริ่มสงสัยในตัวเองว่าอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้จริง ๆ แต่แล้วโอกาสก็มาถึง สถานีต้องการคนมาดำเนินรายการทอล์กโชว์ตอนเช้า เป็นรายการที่ไม่ประสบความสำเร็จและไม่มีใครอยากทำ ผู้บริหารตัดสินใจให้ Oprah ลอง เพราะคิดว่าอย่างแย่ก็ไม่แย่ไปกว่าเดิม นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงในชีวิตของ Oprah เมื่อเธอได้นั่งคุยกับแขกในรายการ เธอได้ใช้ความเป็นธรรมชาติของตัวเอง ความอ่อนไหว ความใกล้ชิด และความสามารถในการเข้าใจผู้คนอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อน กลายเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ หลังจากที่ Oprah เริ่มดำเนินรายการทอล์กโชว์ในบอลติมอร์ เธอได้ค้นพบสิ่งที่เธอเกิดมาเพื่อทำ เธอพบว่าเธอมีความสามารถพิเศษในการสร้างบรรยากาศ ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเปิดใจ เล่าเรื่องราวส่วนตัว และแบ่งปันประสบการณ์ที่ลึกซึ้งที่สุดของชีวิต รายการของเธอเริ่มมีผู้ติดตามมากขึ้น ไม่ใช่เพราะเธอสวยที่สุดหรือพูดเก่งที่สุด แต่เพราะเธอจริงใจที่สุด เธอไม่แสร้งทำเป็นใครที่เธอไม่ใช่ เธอแสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ เมื่อแขกเล่าเรื่องเศร้า เธอก็ร้องไห้ไปด้วย เมื่อแขกมีความสุข เธอก็มีความสุขไปด้วย ในปี 1984 Oprah ได้รับข้อเสนอที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอได้รับเชิญให้ไปชิคาโกเพื่อดำเนินรายการที่ชื่อ AM Chicago ซึ่งเป็นรายการที่กำลังล้มเหลวและมีเรตติ้งต่ำ ผู้บริหารหวังว่า Oprah จะช่วยฟื้นฟูรายการได้ การย้ายไปชิคาโกเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมาก เพราะเธอต้องแข่งกับฟิลโดนาฮิลซึ่งเป็นราชาแห่งรายการทอล์กโชว์ในขณะนั้น และมีฐานผู้ชมที่แข็งแกร่งมาเป็น 10 ปี หลายคนคิดว่า Oprah กำลังทำผิดพลาดใหญ่ที่มาท้าทายคนที่ครองตลาดมาอย่างยาวนาน แต่ Oprah มีสิ่งที่ฟิลโดนาฮิลไม่มี เธอมีความสามารถในการเข้าใจและเข้าถึงหัวใจของผู้คน เธอไม่ได้แค่สัมภาษณ์แขก แต่เธอสร้างการเชื่อมโยงที่แท้จริง เธอไม่ได้แค่ถามคำถาม แต่เธอแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองด้วย ในวันแรกที่ออกอากาศในชิคาโก รายการของ Oprah ได้รับเรตติ้งที่สูงกว่ารายการของฟิลโดนาฮิล ภายในเดือนเดียว รายการของเธอขึ้นสู่อันดับหนึ่ง และภายใน 3 เดือน เธอได้เซ็นสัญญาต่ออายุ และเปลี่ยนชื่อรายการเป็น The Oprah Winfrey Show ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากการที่ Oprah เข้าใจธรรมชาติของเวทีที่เธอยืนอยู่ เธอรู้ว่าโทรทัศน์ไม่ใช่แค่สื่อบันเทิง แต่เป็นเครื่องมือที่มีพลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลง เธอใช้เวทีนี้ไม่เพียงแต่เพื่อความบันเทิง แต่เพื่อการศึกษา การสร้างแรงบันดาลใจ และการรักษาจิตใจของผู้คน สิ่งที่ทำให้รายการของ Oprah แตกต่าง คือการที่เธอไม่กลัวที่จะพูดถึงเรื่องยากๆ เธอพูดถึงการถูกล่วงละเมิด ความยากจน การติดยา ปัญหาครอบครัว และเรื่องราวส่วนตัวที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าพูด เธอทำให้หัวข้อนี้ออกมาจากเงามืด และกลายเป็นเรื่องที่พูดได้ Oprah ไม่ได้แค่เล่าเรื่องของคนอื่น แต่เธอแบ่งปันเรื่องของตัวเองด้วย เธอเล่าถึงวัยเด็กที่ยากลำบาก การถูกล่วงละเมิด การต่อสู้กับน้ำหนัก และความท้าทายในชีวิต การเปิดเผยนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่า เธอเป็นเหมือนเพื่อนที่เข้าใจ ไม่ใช่คนดังที่อยู่ไกลตัว รายการของเธอกลายเป็นเวทีที่ผู้คนสามารถมาเล่าเรื่องราวของตัวเอง ได้รับการรักษาและได้แรงบันดาลใจ เธอเชิญนักเขียน นักคิด ผู้เชี่ยวชาญ และคนธรรมดาที่มีเรื่องราวพิเศษมาในรายการ เธอทำให้การอ่านหนังสือกลับมาเป็นที่นิยม ผ่าน Oprah's Book Club ซึ่งสามารถทำให้หนังสือกลายเป็นขายดีได้ในชั่วข้ามคืน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ Oprah ใช้เวทีนี้เพื่อยกระดับผู้คน เธอไม่ได้แค่ให้ความบันเทิง แต่เธอให้การศึกษา เธอแนะนำหนังสือดีๆ สอนเรื่องการพัฒนาตนเอง แนะนำผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ และให้ผู้คนเชื่อในศักยภาพของตัวเอง ในปี 1985 Oprah ได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง The Color Purple ของ Steven Spielberg และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ การแสดงครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า เธอไม่ได้มีความสามารถแค่ในการดำเนินรายการเท่านั้น แต่เป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์รอบด้าน แต่แทนที่จะหันไปสู่การแสดงเต็มตัว Oprah เลือกที่จะกลับมาสู่รายการทอล์กโชว์ เพราะเธอรู้ว่านั่นคือเวทีที่เธอสามารถสร้างผลกระทบต่อชีวิตของคนได้มากที่สุด เธอเข้าใจว่าเวทีนี้ให้อำนาจเธอในการเปลี่ยนโลก และเธอไม่อยากเสียอำนาจนั้นไป ในปี 1986 รายการของ Oprah เริ่มออกอากาศทั่วประเทศ ทำให้เธอกลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในระดับประเทศ เธอใช้อิทธิพลนี้อย่างระมัดระวังและมีความรับผิดชอบ เธอเน้นเรื่องราวที่สร้างสรรค์ ให้แรงบันดาลใจ และให้ผู้คนเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ที่สำคัญที่สุดคือ Oprah ไม่ได้แค่ใช้เวทีเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อคนอื่น แต่เธอใช้เวทีเพื่อช่วยให้คนอื่นพิสูจน์ตัวเองได้ด้วย เธอให้โอกาสคนธรรมดาได้มาเล่าเรื่องของตัวเอง ได้รับการยอมรับ และได้แรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ตอนที่ 3 การสร้างอาณาจักรสื่อและการให้กลับคืน เมื่อรายการของ Oprah ประสบความสำเร็จในระดับประเทศแล้ว เธอไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เธอเริ่มมองเห็นโอกาสในการขยายอิทธิพล และสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน เธอต้องการมีอำนาจในการควบคุมเนื้อหาและทิศทางของรายการ ไม่ใช่แค่เป็นหน้าตาของรายการเท่านั้น ในปี 1888 Oprah ก่อตั้งบริษัทผลิตรายการของตัวเองชื่อ Harpo Productions ซึ่งการสะกดคำว่า Oprah ย้อนกลับ การมีบริษัทของตัวเองทำให้เธอควบคุมเนื้อหา กำหนดทิศทาง และที่สำคัญคือได้รับผลประโยชน์จากความสำเร็จของรายการอย่างเต็มที่ การตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นว่า Oprah ไม่ได้มีแค่ความสามารถในการสื่อสาร แต่มีสายตาทางธุรกิจที่เฉียบคมด้วย เธอเข้าใจว่าในโลกสื่อ การมีเนื้อหาและการควบคุมการกระจายเนื้อหาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เธอไม่อยากเป็นแค่พนักงานที่ได้รับเงินเดือน แต่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ Harpo Productions ไม่ได้ผลิตแค่รายการของ Oprah เท่านั้น แต่ยังผลิตภาพยนตร์ รายการโทรทัศน์อื่น ๆ และเนื้อหาที่สอดคล้องกับปรัชญาของเธอ เธอเลือกโปรเจกต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ยกระดับผู้คน และสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ในปี 1996 Oprah เริ่ม Oprah's Book Club ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในโครงการที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการสำนักพิมพ์ เมื่อเธอแนะนำหนังสือเล่มใดในรายการ หนังสือเล่มนั้นจะกลายเป็นขายดีได้ในทันที นักเขียนหลายคนกลายเป็นนักเขียนชื่อดัง เพราะการแนะนำของเธอ สิ่งที่น่าทึ่งคือ Oprah ไม่ได้เลือกหนังสือเพื่อความนิยมหรือเพื่อขาย แต่เธอเลือกหนังสือที่เธอเชื่อว่าจะช่วยให้ผู้คนเรียนรู้ เติบโต และเข้าใจชีวิตมากขึ้น เธอทำให้การอ่านหนังสือเป็นกิจกรรมที่เท่และน่าสนใจ ในยุคที่โทรทัศน์และเกมครองโลก ในปี 2000 Oprah เปิดตัวนิตยสาร O The Oprah Magazine ซึ่งกลายเป็นนิตยสารที่ประสบความสำเร็จทันที นิตยสารนี้สะท้อนปรัชญาและความเชื่อของเธอเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และการสร้างความสุขจากภายใน ทุกโครงการที่ Oprah เริ่มต้นล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการใช้เวทีและอิทธิพลของเธอเพื่อยกระดับผู้คน เธอไม่ได้แค่สร้างธุรกิจเพื่อความมั่งคั่ง แต่เธอสร้างธุรกิจเพื่อการเปลี่ยนแปลง เธอใช้ทุกเวทีเป็นโอกาสในการสอน การสร้างแรงบันดาลใจ และการช่วยให้ผู้คนค้นพบศักยภาพของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ Oprah แตกต่างจากเศรษฐีคนอื่นๆ คือการที่เธอให้กลับคืนสังคมอย่างมหาศาล เธอไม่ได้รอจนกว่าจะเกษียณหรือจะรวยมากพอ เธอเริ่มให้ตั้งแต่วันแรกที่มีกำลังสำคัญ เธอสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กหญิงในแอฟริกาใต้ มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนหลายพันคน สนับสนุนองค์กรการกุศลต่างๆ และใช้รายการของเธอเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย เธอให้ไม่เพียงแต่เงิน แต่ให้เวลา ความสนใจ และอิทธิพลของเธอ การให้กลับคืนของ Oprah ไม่ได้เป็นแค่การทำบุญเพื่อภาพลักษณ์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาชีวิตของเธอ เธอเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งที่เราได้รับ แต่วัดจากสิ่งที่เราให้ไป เธอเชื่อว่าการใช้เวทีและอิทธิพลเพื่อช่วยเหลือคนอื่น คือสิ่งที่ให้ความหมายแก่ชีวิต ในปี 2007 Oprah เปิดเครือข่ายโทรทัศน์ของตัวเองคือ ONW Oprah Winfrey Network ซึ่งเป็นความฝันที่เธอมีมานาน การมีเครือข่ายโทรทัศน์ของตัวเองทำให้เธอสร้างเนื้อหาที่สอดคล้องกับค่านิยมของเธออย่างสมบูรณ์ แม้ว่า ONW จะเผชิญกับความท้าทายในช่วงแรก แต่ Oprah ไม่ยอมแพ้ เธอใช้ประสบการณ์และบทเรียนที่เรียนรู้มาตลอดชีวิต ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเครือข่าย ในที่สุด ONW ก็กลายเป็นเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จ และมีเนื้อหาคุณภาพที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชม ตลอดการเดินทางในการสร้างอาณาจักรสื่อ Oprah ไม่เคยลืมที่มาของตัวเอง เธอไม่เคยลืมว่าเธอเริ่มต้นจากไหน และเธอไม่เคยลืมหน้าที่ของเธอในการใช้เวทีเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก เธอใช้ความสำเร็จของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่อาจมาจากพื้นเพที่คล้ายกัน ตอนที่ 4 บทเรียนการใช้เวทีชีวิตเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง หลังจากมากกว่า 30 ปีในวงการสื่อ Oprah ได้กลายเป็นมากกว่าคนดัง เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจ เป็นผู้นำ และเป็นตัวอย่างของการใช้ความสำเร็จเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย เรื่องราวของเธอสอนเราหลายบทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับการใช้เวทีชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และสร้างผลกระทบเชิงบวก บทเรียนแรกคือ การเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็ง Oprah ไม่ได้พยายามซ่อนหรือปรับปรุงสิ่งที่คนอื่นมองเป็นจุดอ่อนของเธอ ความอ่อนไหว ความใกล้ชิด ความเอาใจใส่ในรายละเอียดของความรู้สึก แทนที่จะเปลี่ยนสิ่งนี้ เธอกลับใช้มันเป็นจุดแข็งหลักในการสร้างการเชื่อมโยงกับผู้คน สำหรับเราคนธรรมดา บทเรียนนี้หมายความว่าเราไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น เราไม่ต้องซ่อนหรือเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา แต่เราควรเรียนรู้วิธีใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ หากเราเป็นคนอ่อนไหว เราอาจจะเก่งในการเข้าใจและช่วยเหลือผู้คน หากเราเป็นคนเอาใจใส่รายละเอียด เราอาจจะเก่งในงานที่ต้องความละเอียดรอบคอบ บทเรียนที่ 2 คือ การใช้ประสบการณ์ที่เจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน Oprah ไม่ได้ปฏิเสธหรือซ่อนความยากลำบากในอดีต แต่เธอเปลี่ยนประสบการณ์เหล่านั้นให้เป็นพลังในการช่วยเหลือคนอื่นที่เผชิญปัญหาคล้ายกัน เธอใช้ความเจ็บปวดในอดีตเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้าใจและการรักษา การเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่ทำได้ เมื่อเราผ่านพ้นความยากลำบากมาได้ เราจะมีความเข้าใจและความเข้มแข็ง ที่สามารถช่วยให้คนอื่นผ่านพ้นปัญหาคล้ายกัน ประสบการณ์ที่เจ็บปวดสามารถกลายเป็นภูมิปัญญาและเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ บทเรียนที่ 3 คือ การมองเวทีทุกเวทีเป็นโอกาส ตั้งแต่การเป็นผู้ประกาศข่าวในสถานีเล็กๆ ไปจนถึงการมีรายการระดับประเทศ Oprah มองทุกเวทีเป็นโอกาสในการเรียนรู้ การพัฒนาและการสร้างผลกระทบ เธอไม่เคยมองว่างานไหนเล็กเกินไปหรือไม่สำคัญพอ สำหรับเราบทเรียนนี้หมายความว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหน มีหน้าที่อะไร หรือมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหน เราสามารถใช้โอกาสนั้นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ ครูสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน พนักงานขายสามารถช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ดีขึ้น พ่อแม่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูก บทเรียนที่ 4 คือ การให้กลับคืนเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ Oprah ไม่ได้รอจนกว่าจะรวยมากพอหรือสำเร็จพอ เธอเริ่มให้ตั้งแต่วันแรกที่มีกำลังสำคัญ เธอเข้าใจว่าการให้ไม่ได้ทำให้เราจน แต่ทำให้เรารวยขึ้นทั้งในแง่ของเงินและจิตใจ การให้กลับคืนไม่จำเป็นต้องเป็นการให้เงินจำนวนมาก เราสามารถให้เวลา ให้ความรู้ ให้การสนับสนุน หรือให้แรงบันดาลใจ การช่วยเหลือคนเดียวก็เป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลง การเป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวหรือเพื่อน ก็เป็นการใช้เวทีอย่างมีความหมาย บทเรียนที่ 5 คือ การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน Oprah รู้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเธอต้องการใช้เวทีเพื่ออะไร เธอไม่ได้แค่อยากดังหรือแค่อยากรวย แต่เธออยากใช้อิทธิพลเพื่อยกระดับผู้คน การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนทำให้เธอตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และทำให้เธอไม่หลงทางในความสำเร็จ สำหรับเราการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้เวทีชีวิต จะช่วยให้เราใช้โอกาสต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะรู้ว่าเราต้องการสร้างผลกระทบอย่างไร และเราจะเลือกทำสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั้น บทเรียนสุดท้ายคือ การไม่ลืมที่มา Oprah ไม่เคยลืมว่าเธอมาจากไหน เธอไม่เคยลืมความยากลำบากในอดีต และเธอไม่เคยลืมคนที่ช่วยเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การไม่ลืมที่มาทำให้เธอยังคงเป็นคนที่เข้าถึงได้ มีความเมตตาและเข้าใจความต้องการของคนธรรมดา เรื่องราวของ Oprah แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน เราสามารถใช้เวทีที่เราได้รับเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เวทีไม่จำเป็นต้องใหญ่ แต่ต้องใช้อย่างมีความหมาย การพิสูจน์ตัวเองไม่ได้หมายความถึงการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่ง แต่หมายความถึงการใช้ความสามารถของเราเพื่อสร้างสิ่งดีๆ ให้กับโลก เติมดอทบทสรุป เรื่องราวของ Oprah Winfrey เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทรงพลังว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากความยากลำบากแค่ไหน เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองและคนอื่นได้ หากเรารู้จักใช้เวทีที่เราได้รับอย่างมีสติและมีความหมาย เธอแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่วัดจากผลกระทบเชิงบวกที่เราสร้างให้กับชีวิตของผู้คน การใช้เวทีชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่ได้หมายความถึงการอวด หรือการแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราสำคัญ แต่หมายความถึงการใช้โอกาส ความสามารถ และอิทธิพลที่เราได้รับ เพื่อสร้างสิ่งที่มีค่าและมีความหมาย การพิสูจน์ตัวเองที่แท้จริง คือการพิสูจน์ว่าเราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีจุดหมาย และสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ สำหรับผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน มีหน้าที่อะไร หรือมีเวทีขนาดไหน จงจำไว้ว่าคุณมีโอกาสในการสร้างการเปลี่ยนแปลง เวทีของคุณอาจจะเป็นครอบครัว เป็นที่ทำงาน เป็นชุมชน หรือเป็นกลุ่มเพื่อนฝูง สิ่งสำคัญไม่ใช่ขนาดของเวที แต่เป็นวิธีที่คุณใช้เวทีนั้น จงเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง ทั้งดีและไม่ดี แล้วใช้บทเรียนเหล่านั้นเพื่อช่วยเหลือคนอื่น จงมองหาโอกาสในการให้ไม่ใช่แค่การรับ จงใช้ความสามารถพิเศษของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไร เพื่อสร้างสิ่งดีๆ ให้กับโลก เหมือนที่ Oprah เคยพูดว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการได้รู้ว่าชีวิตของคุณมีความหมาย และคุณได้สร้างความแตกต่างในชีวิตของคนอื่น นี่คือการใช้เวทีชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับฟังรายการไม่เก่งแต่เริ่มแล้ว ตอนนี้หวังว่าเรื่องราวของ Oprah จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณใช้เวทีชีวิตของคุณ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมาย และพิสูจน์ว่าคุณคือคนที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ